อบอยู่เรื่องนี้ โอ้ยเดี๋ยวน้องซันนี่ไม่ต้องมาสนใจเรื่องพี่แล้วค่ะ เขาไลน์มาคอนเฟิร์มงาน
งานอะไรอ่ะ
งานเลี้ยงผู้บริหารน้ำผลไม้เอฟรุตค่ะเขาจะจ้างน้องซันไปเป็นพิธีกร
น้ำผลไม้เอฟรุตนี่มันระดับประเทศเลยนะมหาชนเลยนะพี่ โหเอ็นเรานี่มันก็ไม่ธรรมดาเนี่ย
คืออย่างงี้พอดีเขาหมดเงินไปกับการจ้างพรีเซนเตอร์ค่ะเขาก็เลยเหลือค่าตัวให้พิธีกรถูกๆอ่ะ <laughs> ใจเย็นนี่ยังไงน้องซันก็ต้องเต็มที่นะคะมันไม่แน่นะเกิดเขาเห็นแบบลีลาการทำงานของน้องซันแล้วเขาถูกใจอาจจะจ้างเป็นพรีเซนเตอร์คนต่อไปก็ได้เอ้ย
เวลาไม่ต้องห่วงเลยไอ้เราเนี่ยมันก็ชอบกินน้ำผลไม้ซะด้วย ผู้บริหารได้วาวุ่นแน่ทีนี้
ผัดผักอ่ะเนี่ย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานเฉลิมฉลองยอดขายครบ 1,000 ล้านบาทของน้ำผลไม้เอฟรุตครับ
ปรบมือ
เอฟรุตนะครับเป็นน้ำผลไม้ที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานนะครับสมกับสโลแกนที่ว่าเอฟรุตดีที่สุดอร่อยจนหยุดไม่ได้
โอ้โห อะไรจะแอนขนาดนั้นเฮ้ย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 บักสั้น
จะกระดกอะไรขนาดนั้นล่ะคะ
ก็ตามสโลแกนนะครับอร่อยจนหยุดไม่ได้
ธรรมดา
ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเอฟุตตั้งแต่เด็กจนโตเลยเด็กๆคนอื่นนะครับเกิดมาร้องอุแวอุแว
แต่น้องซันเกิดมาร้องเอฟรุตเอฟรุต
ก็อุแว แต่ว่าร้องอุแวอุแวให้แม่เนี่ยไปหยิบเอฟรุตให้กิน
ตกลงแกจะเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นตลกคาเฟ่นะฮะเออาขำเออาขำตลอดเลย
คือผมเนี่ยมันก็ต้องมีแบบฮาบ้างแล้วก็อวยบ้างแบบนี้ผู้บริหารชอบรับรองประทับใจแน่นอน
ขี่คุย
ถ้าผมพูดว่าน้ำผลไม้ทุกคนพูดว่าเอฟุตนะครับน้ำผลไม้
เอฟรุต
น้ำผลไม้
เอฟูด
น้ำผลไม้
ดีฟรุต
ดีมากเฮ้ย ดีอะไรเอฟุตดิพี่
ฉันไม่ได้พูดถึงงานแกฉันพูดถึงงานของฉันนี่
เฮ้ย บูบิน เจ้าเห็นโฆษณาให้ดีฟุตเลย
ใช่ครับนี่พวกผมเพิ่งไปรับบีฟกันมาเลยนะฮะ
บักวินทำโฆษณาให้ดีฟุตบักสั้นเป็นพิธีกรให้เอฟุตป้าเจ้าสองคนนี่เฮ็ดงานให้คู่แข่งกันได้ดิ อย่างที่สิบังเอิญปะนั่น
เฮ้ยพี่จะไปพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะนี่ต่อให้มันจะเป็นน้ำผลไม้เหมือนกันก็จริงนะแต่ดูจากชื่อฉันเนี่ยมันห่างกันเยอะ ผมนี่ A ของพี่วินเนี่ย D
แต่มาทีหลังเนี่ยปังกว่าเยอะเว้ยแค่ชื่อก็บอกแล้วว่าดี
ดีแบบเกรดดีด็อกป่ะโอ้เกรดเอไง
ไอเกรดเอที่บอกว่าเครื่องดื่มที่ดีที่สุดแต่ไปหยุดที่ชักโครกเหรอ
สโลแกนพี่ก็ดีฟุตดื่มได้ทุกวัยจบที่โรคไตทุกคน
เฮ้ย
เศร้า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 สิเทียกันหาสิแตกยังฮะเป็นเจ้าของบริษัทเหรอ
แข่งกันเองแล้วตอนนี้ค่ะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน